สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วครับ ปล่อยควายออกมาเดี๋ยวจะไล่ต้อนลงน้ำครับ คนเฒ่าตัดหญ้าเตรียมไว้แล้ว มันได้กินเพียงสักน้อยหนึ่งครับ ลมครับ ฝนตก ตกตึงวันเลย หญ้าก็เขียวครับ เขียวขจีเลย เดี๋ยวมาดูน้ำนมแม่หนุนรอบนี้นี่ ดีขนาดครับ แปลกเหมือนกัน ตัวลูกเป็นเลือดชิดครับ ลูกเลือดชิด แต่เนื้อนี่ยอมรับว่าเนื้อดีครับ ล่ำขนาดเลย ตอนนี้อายุประมาณสิบ น่าจะได้สิบวันละ ดูครับความแข็งแรง มัดกล้ามเนื้อ สองตัวนี้ห่างกันประมาณเดือนปลายครับ เกือบเกือบสองเดือน นี่ดูครับ กล้ามเนื้อนี่ชัดเจนครับ มีเนื้อมีหนัง แน่นตึบเลย ฮะ อะ เร็ว มาเร็ว ยังบ่กินหญ้าเถอะครับ ตัวนี้จะดูสมบูรณ์กว่านิลมังกรครับ ตอนเกิดนี่ แปลกเหมือนกัน แข้งขาปกติดีทุกอย่างนะครับ จากที่ตอนเริ่มแรกคลอดนี่ ข้อตีนหลังครับ จะเหมือนข้ออ่อน ข้อสิง แต่ตอนนี้ปกติแล้ว น้ำนมแม่ดีขนาดเลย อืม <laughs> ได้แหมน้อยมันน่าจะแซงครับ ถ้ามันเป็นควายแคะนะฝนตกมันครับ สลับแดด หญ้าก็ขึ้นเร็วครับ ตอนนี้ก็เร่งปลูกนาอยู่ครับ จะให้เสร็จก่อนเดือนสิงหาคม คงจะเสร็จก่อน ค่อยๆปลูกไปครับ เนี่ยกันสองสามคน ปลูกคนเดียวครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปตัว รอบนี้เต้านมแม่หนุนนี่ เต้านมใหญ่ครับ ลูกนี่ดูต่างกินเลย แล้วก็ตัวมันน่ะอ้วนสมบูรณ์ขึ้น ไม่ได้ผอมเลย หญ้าก็ยังมีนักอยู่ครับ หญ้าเนเปีย ฝนลงมันแต่ใดหญ้าเนเปียยิ่งชอบครับ แตกหน่อขึ้นมาเต็มเลย แล้วก็ใหญ่เว้ยตัว สูงเว้ยครับ หญ้าเนเปีย ได้ปริมาณนักครับ แต่ว่าผมก็ตัดมา ใส่ในคอกนี่ วันนี้คนเฒ่าตัดมาครับ แต่ว่าฝนตกเลยนะ ตกมาแรง ตอนไปตัดหญ้า บางตัวก็กินครับ บางตัวก็บ่กิน แต่ตื่นเช้ามามันก็จะเก็บกินหมดเลย จะเหลือขวางน้อยครับ น้อยถึงน้อยที่สุดเลยล่ะ สำหรับควาย นี่ก็เป็น กูเล่นกันครับ กูเล่นกันโดยแท้เลย <laughs> รอบนี้มันเกิดทางกันประมาณเดือนปลายครับ ถุงทองกับแม่หนุนนี่ ถุงทองยังมากลับสัตว์เตอะ ควายมันจะสามารถ อย่างบางตัวที่สมบูรณ์สามารถที่จะกลับสัตว์ หลังเกิดลูก ประมาณสามสิบวันขึ้นไปครับ สำหรับควายจะกลับสัตว์เร็วกว่า เร็วกว่างัวครับ แต่งัวบางตัวก็อาจจะกลับสัตว์เร็วครับ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของร่างกาย แต่โดยทั่วไปแล้วควายมัน บ่จำเป็นต้องอ้วนครับ มันก็จะกลับสัตว์เร็วกว่า แต่งัวนี่ถ้าผอมนี่หมดสิทธิ์ครับ บ่มีทางกลับสัตว์ครับ เดี๋ยวก็จะวัด กันตอน ควายตัวผู้น้อยนี่กินหญ้ากำหนึ่งครับ ตอนนั้นแหละจะได้ฮู้กันว่าตัวผู้กับตัวแม่นี่ พอกันชัดๆเลยครับ การเจริญเติบโต กล้ามเนื้อ ตัวผู้มันจะได้เปรียบกว่า ตอนนี้นี่มันยังตัวน้อยนะครับ ตัวน้อยกว่าตัวแม่ สักห้าเดือนนี่น่าจะเห็นความแตกต่าง ชัดเจนขึ้นครับ ถ้ามันบ่เป็นควายแคระนะ <laughs> แม่นี่บ่ค่อยต้อยแล้วครับ ต้อยกู้มันดีกว่า แต่ก่อนนี่จะบ่พลัดพรากจากแม่เลย มันก็เหมือนละอ่อนครับ มีกูเล่น ออกมาก็วิ่งเล่นกัน นั่นนั่น <laughs> อากาศมันเย็นครับ ควายจะชอบ แต่มันจะเสียอยู่อย่างคือมันมีหินกับฝุ่นครับ ช่วงแมลง เลี้ยงควายก็จะเลี้ยงประมาณนี้นะครับ เอาตามสูตรที่เป็น เป็นสูตรสำเร็จนั่นแหละ กินหญ้าช่วงมื้อเช้า พักตอนเที่ยงตอนบ่าย แล้วก็ปล่อยออกกำช่วงตอนเย็นครับ มันก็สุขภาพดีอยู่ เขาก็คอยตัดหญ้าเสริมไปครับ แต่เลี้ยงงัวก็จะเลี้ยงทำอย่างหนึ่งครับ ถ้ามีหญ้าตัดให้ก็ตัดให้กินพร้อมกัน แต่งัวนี่จะเข้าคอกจ้ากว่า แต่วันไหนที่ฝนตกนี่ก็หมดสิทธิ์เหมือนกันครับงัว ควายยังปล่อยออกได้อยู่นะ วันไหนฝนตก อันนี้ก็เปลี่ยนสีแล้วครับ สีจะเข้มขึ้นออกดำขึ้นละ มันก็จะเน้นไปที่โครงสร้างกระดูกครับ ตัวปูนี่ ลูกมนุษย์นะ จริงๆมันอ้วนนะ <laughs> แต่โครงสร้างกระดูกมันมาก่อนครับ มันเลยบ่ล่ำ ควายตัวนี้จะสูงครับ เพราะนั้นกันเลยมันจะสูง มันจะสูงกว่าไอ้ก้ำครับ <laughs> สูงกว่าควายตัวนี้แน่นอน ไอ้ก้ำนี่สูงประมาณร้อย ร้อยสามสิบปลายครับ ประมาณสามสามสามสี่นี่แหละ น่าจะอยู่ราวๆนี้อยู่ มันจะเล็มดีครับ อากาศเย็นๆ ถ้าบ่มีแมงรบกวนทำให้ มันจะอยู่ได้เมินครับ ปีนี้ก็น่าจะล่ำขึ้นแหมครับ หญ้ามัน มันกินบ่เลือกครับ <laughs> ควายพวกนี้ เออ หญ้าบ่เต็มกระเพาะครับนี่ อันนี้นี่หั่นเลยนี่ นี่ครับ ปกติถ้ามันกินแบบเต็มที่นะ หญ้ามีเพียงพอ มันจะกินหญ้าดี หนังสวาบมันจะขึ้นเต็มครับ อันนี้นี่หั่นเลย มันกินไปอิ่ม <laughs> ช่วงนี้ปลูกนาครับ ต้องทำใจครับ แต่ถ้าปลูกนาเสร็จนี่ รับรองครับ <laughs> หญ้าเหลือครับ หญ้ามันนัก จะปลูกไว้ก็นักครับ จะตัดบ่ตัน เอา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  แม่มันไปดึงเจือกนะ เอาไปหลอกมันครับ ไปหลอกงัว แต่งัวมันบ่กลัว ควายนี่กลัวอยู่ <laughs> เอาละครับ ก่อนเท่า จะเอาหญ้าให้ควายละ เดี๋ยวไล่ควายลงน้ำก่อน หันหญ้าแล้วบ่ค่อยไปครับ ต้องรอมันก่อน รอมันเล็มไป ถ้าแบบปล่อยเล็มก็บ่ดีครับ มันจะอุกครับ พอหญ้าเฒ่าแล้วมันก็บ่กินกันละ ต้องให้มันเล็มชันๆ แล้วหญ้าแตกยอดมามันก็จะกินกันตลอดครับ กลับมาเร็ว มา ไปลงหน้าไหม เร็ว ปุ้น ไปปุ้น ไปลงน้ำ ไป ไปลงท้องเร็ว ปุ้น ไปปุ้น ไปเร็ว จากมันกำตัวเดียวจากมัน ไปปุ้น เร็ว ไป ไปไปไป เอาละเอาละเอาละ ไปเร็ว ไป เร็วเร็ว ไป ไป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  ไปกินน้ำไปเร็ว ไปเร็ว ไป เร็ว ไป ไปเร็ว ไปกินน้ำไหม ไปเร็ว จะได้ไปกินหญ้า ถุงทองนี่น่าจะใกล้เป็นสัตว์แล้วไปเร็วลงไปเร็ว ไป ลงไปเร็ว ไปลงไป ถ้าแม่มันมาลงลูกมันก็มาลงครับ อืม ไปลงไปลงไป เอาครับ สำหรับที่นี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวมันจะวุ่นวายครับ อืม <laughs> ตัวที่ลงก็ลงตัวที่ไม่ลงก็จะไปแล้วครับ ไว้ปะกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม <laughs>